อ่าเจริญพรโยมไม่ต้องไม่ต้องมานั่งมามานั่งรวมกันนี่นั่งรวมกันนี่ อ่ามานั่งรวมกัน อ๋อ อ๋ออยู่กี่คนนะโยม
ก็
เนี่ย
ลูกชาย
ลูกชาย
ในนี้สองสาม
อืม
แล้วของเราเราหกเนาะไม่ไม่คนนั้นหก
หกคนนะอ๋อ
เกี่ยวกัน
อืมอยู่หกเด็กมีเด็กไหมบ้านนี้
มีจากบ้านลูกกับบ้านน้องก็สองคน
อ๋อบ้านโน้นอยู่จะอยู่บ้านโน้นนะอ๋อโยมอยู่บ้านนี้อ่าโอเคเอาอาตมาเอาของมาแจกนะ
จ้ะ
เอาของมาของมา
นี่ของนี่ท่านฉันจะบ้านทำร้อยไปรู้นี่นี่ของพวกยายแดงซื้อไหมจ๊ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
จ้ะ
อ่ะเยอะแต่ให้เลยให้เลย
ฉันร้านกระจายไปแล้ว
อ่า ของอาตมาเอง
จ้ะ
อ่าน้ำไป
เฮ้ยตุนรุดนั่น
เอาไข่ไข่ไก่ไปไข่ไก่ อ่าไข่ไก่ เอาเอาเอาโจ๊กไปก่อนโจ๊กโจ๊กโจ๊ก อ่าโจ๊กไป อ่าปลาอ่า ปลากระป๋อง อ่า มาม่า น้ำปลาน้ำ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 มันนมนมนม นมขนม อ่าเอานมเอานมไป จ้ะ อ่าขนมปี๊บ อ่าขนมเอลเซ่ขนมปัง อ่าเอาห่อนั่นมาห่อมา เอาห่อมา แต่มานี่มานี่ก่อนมานี่ก่อนนี่ อันนี้ก็มีแปรงสีฟันยาสีฟันมีแมสนะมียาด้วยยาลมนะมีพารานะ
องค์นี้พระเรา
อ่า ยาสีฟันนะโยมไปเนี่ยของของใช้อยู่นี่นะสบู่ยาสีฟันแปรงสีฟันนะ ยารักษาโรคอยู่นี่ด้วยนะอ่าโยมเอาไปใช้นะ โอเคไปแล้วนะโยมนะอืม อ้าวเจริญพรอ่าหนูมานี่นั่งกับแม่ อยู่บ้านนี้เหรอโยม
จ้ะอยู่บ้านนี้จ้ะ
อ๋ออยู่กี่คนน่ะ
หกคนจ้ะ
นี่นะ
จ้ะ
ผู้เด็กกี่คนผู้ใหญ่กี่คน
อ่าเด็กสี่ผู้ใหญ่สองจ้ะ
เด็กสี่ผู้ใหญ่สี่นะอ่าเด็กสี่
เออ ผู้ใหญ่สอง
ผู้ใหญ่สองคนนะอ๋อ
จ้ะ
แล้วทำอะไรนะ
ตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรไปตกงานอยู่ค่ะ
ตกงานอยู่เลย
จ้ะ
นานยังไง
ก็ตั้งแต่ย้ายกลับมาจากชลบุรีก็สามเดือนแล้ว
สามเดือนที่ตกงานนะนะอ๋อแล้วแล้วสามีทำอะไร
จ้ะ ไม่ได้ทำอะไรเลยช่วงโควิดบางทีไม่มีไม่มีงาน
อ๋อก็ไปรับจ้างแต่ตอนนี้ไม่มีอะไรนะ
ใช่
อืม โอเค เดี๋ยวอาตมามีของมาแจกโยมหน่อยนะ
จ้ะ
อ้าวของโยมเอาของมากัน คนตกงานนะไม่มีงาน เอามาช่วยได้บรรเทาไป นะโยมนะอ่าพอบรรเทาช่วยไปนะ
จ้ะ จ้ะ
อ่าช่วยได้ช่วยไปเอาน้ำไปอ่าข้าวสาร น้ำ อ่าข้าวสารปลากระป๋องไข่ไก่ อ่า
อ๋อ
ไข่ไก่ น้ำมันน้ำปลามาม่า อืม อ่านม น้ำส้มน้ำส้มแป๊บนึง หันหันหน้ามาทางนี้ อ่านี้ อันนี้อ่าก็มีแมสด้วยนะโยมนะอ่าเอาไว้ใช้แมส อ่า อ่า นี่น้ำอะไรน้ำพริก
จ้ะ ค่ะ
อ่าน้ำน้ำปังปี๊บแล้วนี่ก็เป็นสบู่ยาสีฟันแปรงสีฟันครีมอาบน้ำยาพารานะ ยาลมอะไรเนี่ยเยอะเลยนะเป็นของใช้ อ่า
ขอบคุณค่ะ
อ่า ตัวเล็กอย่าลืมกินนี่เอานมมาให้นะกินนมกินขนมนะแต่ไปก่อนนะโยมนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ